สวัสดีครับวันนี้วันนี้อีกแล้วครับ
นี้ มีผู้คนผ่านไปมา
อันนี้ต่อกัน
ครับ
แล้วก็เราจะกดนี่เก็บไอ้นี่ครับ คือทำไปจริงมันทำไปทำอะไรใช้ไม่ได้เลย
เป็นเป็นอะไรจ๊ะ
หันมาถามทันทีเลยนะไม่ไหวผ่านไปนะดีจริงๆเลย
อ๋อ เอาตายจริงแล้วนี่กำกำหนดคลอดแล้วเหรอหนู
ก็พังไปเลยครับ
ค่ะแต่ว่าอยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมา
อ่างั้นให้ฉันโทรหนึ่งหนึ่งเก้าให้เอาไหม
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับ
อ่าเอาไหมไหวไหมไหวหรือเปล่าไหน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 
คงหายแล้วมั้งคะ
อ่ะ อ่ะ
หมอแต่ตอนนี้มันปวดอยู่
เอ้าเหรองั้นก็ไปโรงพยาบาลก่อนดีไหมล่ะเดี๋ยวฉันโทรแจ้งเลยดีไหมนะแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวโทรให้โทรให้นะ
โอเค
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เบื้องต้นเนี่ยก็จะโทรแจ้งตำรวจว่าหน่วยฉุกเฉินก่อนแล้วใช่ใช่ ยังไงก็ต้องช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ที่ตอนแรกก็มีคนเดินผ่านมาแต่ไม่ค่อยมีใครสนใจผ่านไปผ่านมาอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่คุณพี่ท่านนี้เนี่ยเรียกว่าสุดยอดครับผ่านปั๊บหยุดช่วย
อืมครับ
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
นะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกำลังโทรอยู่เอาแท็กซี่แท็กซี่เอาแท็กซี่เออต้องไปแท็กซี่ละแป๊บหนึ่งนะแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้ว เอาแท็กซี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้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 อะไรไปโรงพยาบาลดีกว่าเดินไหวไหม
โอเคนะครับ
อ่ะเออ
แล้วก็
ค่อยๆค่อยๆ ไปไปไหวก็จะเดินได้ไหมแล้วสามีคุณอยู่ไหนเนี่ยฮะมาด้วยไหม
โอ้ฉันมาคนเดียว
อ้าวจะต้องกลับบ้านดีกว่านะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
กัน
ไปโรงพยาบาลไหนล่ะฝากท้องที่ไหนอยู่เหรอตอนเนี้ย
คุณเหมือนจะขึ้นรถไปด้วยนะครับ
อะ อะระวังระวัง
จะไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆนั่งนะ
ไม่ไปด้วยครับ
ค่อยๆนั่งระวังโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปด้วยดีกว่านะมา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 
ไป ครับ
อ่ะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
โอเค แล้วก็จะมาทำอะไรกัน
เออ เดินทางแหละเดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปด้วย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 นะไปเป็นเพื่อนนะใจเย็นๆนะ
แท็กซี่นี่ก็เป็นนักแสดงของเรานะครับโอ้
เออ
โอเคครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับเพราะว่าจะ
ใจเย็นๆหน่อยจ้า
แล้วต่อไปก็จะมีอีกครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว